สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมสันติ Official นะครับ วันนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวดีๆนะครับ ที่ผมจะไปตามหา บุคคลท่านหนึ่ง นะครับ ที่ผมเข้าไปดูใน YouTube ผมเห็นแล้วผมรู้สึกว่าเกิดความสนใจมากครับ คนนี้นะครับ ชื่อช่อง YouTube ของเขา ชื่อว่าหมูน้อยบ้านแพง Channel นะครับ ผมก็เข้าไปสืบเสาะหาข้อมูลต่างๆนะครับ ก็รู้ว่า เขาปลูกโรงเห็ดหรือเขาทำเรือนเพาะเห็ด อยู่ที่บ้านนนขวาว ตำบลดอนหัน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วันนี้นะครับ ผมได้โทรหาเขาก่อนที่จะมาแค่1วันครับ ว่าผมจะแวะมาเยี่ยม แต่วันนี้มากกว่าสิ่งที่ผมจะมาเยี่ยมนะครับ ผมจะมาถามถึงที่มาที่ไป ว่าคุณทำโรงเห็ดทำเห็ดเพื่อเอาไว้จำหน่าย เอาไว้ขายเพื่อประกอบมาอาชีพให้เราเกิดรายได้ และเพราะอะไรเราถึงได้มาเป็นเจ้าของช่องยูทูบเบอร์ ช่องหมูน้อยบ้านแพง Channel ครับ ถ้าท่านผู้ชมพร้อมแล้วนะครับ ตามผมมาเลยครับ สวัสดีครับผมสันติ
สวัสดีค่ะ
Official
หมูน้อยบ้านแพง Channel ค่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้นะครับ ผมมาเจอตัวเป็นๆนะฮะช่อง YouTube หมูน้อยบ้านแพง Channel นะครับ สืบเนื่องจากเมื่อวานที่ผมได้สืบหาข้อมูลและก็ได้โทรหาก่อนที่ผมจะมานะครับ ผมตั้งใจว่าผมจะมาเยี่ยม แต่ว่าวันนี้พอผมมาถึงสถานที่แล้วนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนใจนะฮะทั้งมาเยี่ยมและก็จะมาสัมภาษณ์นะครับ เพราะว่ามีหลายคนนะครับที่สอบถามเข้ามานะครับว่า ถ้าเราจะถ่ายวิดีโอ หรือเราจะสร้างอาชีพออนไลน์ เราจะเป็นยูทูบเบอร์เราอายุแค่เนี้ยเราเป็นได้ไหมเราอายุแค่เนี้ยเราทำได้ไหมนะครับผมก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่า การที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์การที่เราจะมีอาชีพในเรื่องของการทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับออนไลน์นะครับ เพราะว่ายุคนี้สังคมทุกวันนี้นะครับเกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะเพราะว่าเทคโนโลยีต่างเข้ามาทำให้เศรษฐกิจทำให้ระบบทุกอย่างนะครับ ต้องใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทุกอย่างช่วงต่อไปนะครับ ผมจะถือโอกาสนะครับ มีการวันนี้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่า ผมไม่ได้เตรียมการมาก่อนว่าผมจะ พูดคุยอะไรยังไง ผมจะถามสดๆนะฮะให้ท่านผู้ชมได้ฟังไปพร้อมๆกันนะฮะก่อนอื่นที่ผมจะถามว่าคุณมีที่ไปที่มายังไงเกี่ยวกับการที่คุณเป็นยูทูบเบอร์ผมจะถามก่อนว่า ก่อนที่คุณจะมาเปิดช่อง YouTube เป็นยูทูบเบอร์ช่องของคุณ คุณได้ทำอาชีพอะไรครับ
อาชีพทำ อาชีพหลักก็คือเป็น พนักงานของบริษัทอลิสตาอินเตอร์จำกัดค่ะ ขายผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหารเสริมแล้วก็ความงามค่ะ แล้วก็มาทำโรงเห็ดนี่แหละค่ะ เพราะว่ายุคนี้มันเป็นยุคโควิดนะคะ ยุคโควิดเราไปขายมันก็ ยอดมันลดน้อยลงเนาะค่ะไปมาลำบาก ก็เลยว่าคิดในใจก็อยากทำอาชีพเสริมก็คือทำโรงเห็ดนี่แหละค่ะ ก็เลยตัดสินใจลงพันก้อนค่ะ เป็นอาชีพเสริมนะคะ
ครับแล้วตั้งแต่ลงเห็ด 1,000 ก้อน ขออนุญาตแอบกระซิบถามหน่อยครับว่ารายได้ดีไหมครับ
รายได้ดีค่ะ
เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งออกกี่โลครับ
ขั้นต่ำ5 กิโลค่ะ
5 กิโลแล้วก็
ถึง 10 โลค่ะ
เรามีการขายยังไงครับ
ถ้าเราขายปลีกน่ะ กิโลละ100ค่ะ
ครับ
แต่ถ้าเราไปขายส่ง กิโลละ80 บาทค่ะ
โหต้องบอกนะครับท่านผู้ชมวันนี้ต้องบอกว่า ถือว่าการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่นะต้องบอกว่าแม้กระทั่งที่เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ผมเลือก ที่จะมาพูดคุยและก็สัมภาษณ์ก็คือการทำโรงเห็ด นะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ดีนะครับ คุณแม่ผ่องเนี่ย ปลูกเห็ดอะไรครับ
เห็ดนางฟ้าค่ะ
เห็ดนางฟ้า
ค่ะ
นะครับ ทำมากี่เดือนแล้วครับเนี่ย
จะเข้า2 เดือนแล้วค่ะ
จะเข้า2 เดือน
ค่ะ
คิดว่าจะขยายโรงเห็ดต่อไหมครับ
คิดว่าจะขยายค่ะ
แล้วต้องบอกนะครับว่าปีนี้ก็อายุน่าจะ50กว่าๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
อายุประมาณ50กว่าๆนะครับทีนี้ผมจะมาถาม นิดเดียวก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมี EP ต่อไปที่จะให้ท่านผู้ชมได้ติดตามนะฮะ ในขณะที่อายุ50กว่าเนี่ยเกือบ60ต้องบอกว่าใช้คำว่าสวหรือว่าสูงวัยนะครับเพราะว่าผ่านวัยทองมาละตอนนี้ก็จ่อไปที่สวก็คือสูงวัยใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็คืออยากจะถามหน่อยว่าที่ไปที่มาที่เราได้มาเป็น เปิดช่อง YouTube นะฮะที่เรามีช่อง YouTube เป็นของเราชื่อช่องหมูน้อยบ้านแพง Channel เนี่ยเรามีที่ไปที่มายังไงครับขอฟังคร่าวๆก่อน
ค่ะ ก็คือ ศึกษาใน YouTube นะคะ เห็นเขาทำได้ เอ๊ะ เราแก่ป่านนี้เราจะทำได้ไหม ก็ลองศึกษาดูนะคะ หลายคลิปหลายตอน ก็โอเค คิดว่าเราทำได้ คนอื่นทำได้ เราต้องทำได้ค่ะ แล้วก็ พอดีได้มาเจอ อาจารย์นะคะ ได้มาเจอท่านอาจารย์ อาจารย์แนะนำ วิธีการพูด วิธีการออกหน้ากล้อง ตั้งกล้อง แล้วก็เลือกมุมค่ะ เราก็ได้ศึกษากับท่านไปเรื่อยๆค่ะ พอมีความรู้ แล้วก็มาเปิดของตัวเอง พอเปิดมาดูช่องตัวเอง ภูมิใจมากๆค่ะ หน้าปกก็สวย วิธีการพูดที่แรก คลิปแรกเราก็พูดไม่ดีเท่าไหร่เนาะค่ะ แต่ทีนี้คลิป2คลิป3เราก็เริ่มพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆ ศึกษาได้คำแนะนำจากอาจารย์ค่ะ
ครับต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่าเมื่อกี้ก็ถือว่า เป็นที่ไปที่มาว่าทำไมถึงได้มีช่อง YouTube เป็นของตัวเองนะครับผมก็ได้พูดคุยเบื้องต้นก่อนที่จะมีการถ่ายวิดีโอร่วมกันวันนี้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะหาเวลา นานกว่านี้สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อเปิดใจเนาะเพื่อเปิดใจคุณเจ้าของช่องหมูน้อยบ้านแพง
ค่ะ
Channel นะครับเปิดใจที่ไปที่มาและก็ได้ถ่ายทอดเรื่องราวตัวของเราเพื่อให้ น้องๆเยาวชนหรือบุคคลทั่วไปหรือคนที่มีอายุน้อยอายุมากก็แล้วแต่ถูกไหมครับได้เห็นแนวทางว่าการที่เราได้มีอาชีพการที่เราได้เปิดช่อง
ค่ะ
YouTube เราทำได้คนอื่นก็ทำได้ดังนั้นก็คือสิ่งที่เราทำได้เราอยากจะส่งต่อเพื่อเป็นแนวทางให้กับอีกหลายๆคนที่ยังมองหาอาชีพมองหาตัวเองยังไม่เจอได้เกิดอาชีพที่ทำแล้วมีรายได้ถูกไหมฮะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะครับผมเองนะครับสันติ Official นะครับผมก็จะพยายาม ถ่ายทำเรื่องราวดีๆนะครับส่งต่อให้กับ FC ให้กับท่านผู้ชมได้ดูต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมและหมูน้อยบ้านแพง Channel ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ